สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
อดีตหัวหน้าพรรครักประเทศไทยนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่า ความสัมพันธ์สนธิกับแทนไทยสนธิพูดโยงจับโน่นนี่นั่นเอาข้อมูลจากทนายตั้มมาพูดทั้งหมดไม่ได้มีอะไรใหม่ส่วนเงิน50ล้านไม่ได้บอกว่าเป็นเงินสดนี่ก็ลอกการบ้านมาจากทนายตั้มอีกผมเพิ่งเซ็นใบแต่งตั้งทนายให้ทนายอนันตชัยฟ้องทนายตั้มไปหยกๆสนธิอ้างทนายตั้มก็ดีแล้วผู้เฒ่าจะได้ไปเล่าเรื่องให้ศาลฟังว่าเอาข้อมูลมาจากไหนและเงินที่ว่าไม่ใช่เงินสดเป็นเงินอะไรอยู่ที่ไหนอย่าเก่งแต่เล่าเรื่องเท็จต้องมีหลักฐานด้วย ที่สำคัญความสัมพันธ์ของสนธิกับแทนไทยนี่สิเห็นสนธิพูดมากมายแต่ทำไมไม่เคยบอกมาก่อนสักคำว่าเจอแทนไทย เห็นรู้ทุกเรื่องแต่ไฉนพอเรื่องตัวเองกลับไม่มาเล่าในรายการสนธิ Talk สักแอะละครับ ต้องให้ผมพูดก่อนแล้วถึงมาแก้ตัวคุณบอกไม่ได้รับเงินที่แทนไทยเสนอมา10ล้านแถมด่ากลับแค่เอาพูดดียกหางตัวเองหรือเปล่า ชัดๆเลยดีกว่าแทนไทยคงไม่เดินไปหาคุณเองที่บ้านพระอาทิตย์แต่มีนายพลตำรวจพาไปทำไมถึงไม่กล้าเอ่ยชื่อ อย่างนี้สนธิไม่แน่จริงพูดไม่หมดเพราะอันที่จริงนายพลรายนี้สนิทกับคุณมากชื่อย่อนายพลชอช้าง ผมว่าแป๊ะลิ้มนั่นแหละคงให้ต้อนเอาพวกพนันออนไลน์สีเทามาเจอ หากคุยรู้เรื่องก็รอดไปคุยไม่รู้เรื่องก็โดนกระสุนสาดใส่ไม่ใช่ผมอย่างที่สนธิกล่าวหาเพราะผมเห็นคุณพูดชัดแต่พวกพนันออนไลน์ทุกวี่ทุกวันปะโถไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ชัดๆของผมรับก็บอกว่ารับและมีหลักฐานไปบริจาคโรงพยาบาลศิริราชและโรงพยาบาลธรรมศาสตร์มีวันที่บริจาคมีพยานออกข่าวแต่ของสนธินี่สิมันทะแม่งทะแม่ง นี่หากผมไม่เอามาพูดสื่ออย่างสนธิที่ขยันแฉจะตายไปไม่มีคายออกจากปากให้ชาวบ้านเขาเห็นลิ้นไก่หรอก สาธุชนลองฟังจากปากสนธิเองทำตัวเป็นพระเอกลิเกปากแข็งด่าแทนไทยเช้าสายบ่ายเย็นแต่ให้เข้าไปพบอ้างว่าเรียกมาด่าและให้ตอบคำถามแล้วด่าแบบเงียบๆด้วยนะคนฟังคงคิดว่าเมากัญชาไปแล้วหากเรียกมาเคลียร์ก็ว่าไปอย่างถามคนอ่านดีกว่าว่าเรียกมาด่าหรือเรียกมาเคลียร์แล้วทำไมไม่บอกคนฟังก่อนเรื่องมันแปลกอยู่ครับเชิญคอมเมนต์ได้เพราะสนธิชอบอ้างตัวเป็นคนดีคำก็พระสองคำก็ธรรมะแปลว่าคนเทาๆอย่างผมเยอะความสัมพันธ์แบบนี้ นอกจากนี้ยังโพสต์ข้อความอีกว่าแฉมาแฉกลับหากผู้ชมรายการสนธิ Talk ตั้งข้อสังเกตสไตล์เลือกมาแฉโดยเอาจุดนี้นิดจุดโน้นหน่อยเปรียบเทียบกับผมที่ไม่มีเครือข่ายสื่อในมืออย่างสนธิผมว่าผมทำได้มากกว่าเยอะ ผมไม่สามารถพูดวันเดียวได้หลายๆเรื่องเพราะสื่อมีพื้นที่จำกัด ลองคิดดูหากผมพูดทุกเรื่องทุกวันสื่อจะมาฟังแถลงทุกวันไหมจึงต้องมีจังหวะสนธิอย่าปั้นน้ำเป็นตัวทำสื่อไม่ใช่ทำโรงน้ำแข็ง สนธิจองล้างจองผลาญผมอยู่คนเดียวทั้งสื่อผู้จัดการช่อง News1 และคุยทุกเรื่องกับสนธิทั้งที่ก่อนหน้านี้ตอนผมสู้กับจีนเทาสื่อทั้งเครือที่ว่าชมผมเช้าเย็นอย่างนี้สิน่าจะถามกลับว่าทำไปทำไมโกรธแค้นอะไรผมนักหนาถึงรุมพูดอยู่ทุกวันทุกเรื่องโดยนั่งอยู่กับโต๊ะทำไมสนธิไม่พูดถึงพรรคภูมิใจไทยไม่พูดเรื่องกัญชาเสรีเอาแต่ชมผมอย่างเดียวแล้วทำไมไม่พูดถึงเขากระโดงสักแอะทั้งที่อยู่ในกระแสมานานจนศาลปกครองตัดสินยังนั่งเงียบเป็นเป่าสากอยู่ตอนเรื่องจีนเทาผมแตะเจ้าเว่ยก็ออกลีลาว่าผมไม่รู้จริงไล่ให้ผมไปพูดเรื่องตำรวจดีกว่ามันไม่ใช่อะไรหรอกตอนนี้เกลียดผมที่รู้ทัน หากจะวัดกันระหว่างสื่อผู้จัดการและช่อง News1 ทั้งหมดกับผมคนเดียวใครทำประโยชน์ให้บ้านเมืองมากกว่ากันในเครื่องมือที่มีอยู่ไม่เท่ากันแล้วอย่าเที่ยวไปเคลมว่าคดีนั้นคดีนี้ตำรวจจับได้เพราะตัวเองในเมื่อเอาแต่นั่งพูดไม่ลุกออกไปทำอะไรต่ออย่ายกหางตัวเองแน่จริงเปิดให้คอมเมนต์อิสระไม่ใช่ปิดกั้น ผมแค่ตัวคนเดียวแต่สนธิมีทั้งเครือข่ายแก่กว่าผมประสบการณ์เล่นงานคนมากกว่าผม ตอนนี้สติแตกไม่รู้กลางคืนฝันถึงขนาดด่าผมในฝันหรือเปล่าเมื่อสนธิพูดถึงผมผมก็พูดถึงพฤติกรรมสนธิไล่มาตั้งแต่อดีตแฉมาแฉกลับจะได้ให้คนรู้เท่าทันว่าใครแฉเก่งกว่ากัน